สวัสดีค่ะ เพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะพาเพื่อนๆมาพบกับบ้านน้อยๆในสวนค่ะ บ้านที่ต้องขอบอกว่าหลายคนนี่จอดถามและเข้ามาดูเยอะตลอดค่ะ แบบไม่ขาดสายเลยเนาะโอ้โห เนื่องจากราคาแบบราคาดีต่อใจนะคะ อรุณสวัสดิ์เช้าที่สดใสค่ะทุกคน เพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ก้อยมานอนนานะคะ ก็มาเก็บบรรยากาศ ที่สวนให้เพื่อนๆดูแต่เช้าเลย ที่นี่บ้านไร่แม่ก้อยพาทำค่ะทุกคนนี่บ้านของเราสวยตลอดเลย ขอขอบคุณมากนะคะ มีเพื่อนเกษตรที่น่ารักของเราหลายท่านนะมาชมอีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้นะ ขอบคุณมากนะคะ <laughs> มาแวะมาชมดูกันนะคะ บ้านน้อยๆในสวนค่ะ บ้านที่ต้องขอบอกว่าหลายคนนี่จอดถามและเข้ามาดูเยอะตลอดค่ะ แบบไม่ขาดสายเลยเนาะโอ้โห เนื่องจากราคาแบบราคาดีต่อใจนะคะ เป็นหลังบุกเบิกเริ่มต้นสำหรับเพื่อนๆที่จะมาอยู่ในสวนในไร่ในนานะคะ ทุกคนนี่ สวยจังเลยอ่ะเราต้อง พาเพื่อนๆชมก่อนน่าสวยไหมคะทุกคนนี่เช้าสายบ่ายเย็นสวยตลอดค่ะทุกคนค่ะ ตี 4ตี 5 6 โมงเช้า จรดเย็นจรดค่ำนะคะ สวยตลอดค่ะทุกคนนี่สวยไหมคะ นี่ สวยมากเลย สวยมากสวยมากค่ะทุกคน นี่ ดูสิ นี่ มาแล้วมาแล้ว สาวน้อยของเราค่ะเห็นตะวันแต่เช้า ล่าเริงมากเลยโอ๊ย <laughs> ต้นอะไรมะขามเทศ <laughs> สวัสดีนะคะทุกคนขอต้อนรับเช้าที่สดใสค่ะ
เสียลุคไปหมดเลย
<laughs> ตื่นแต่เช้าค่ะทุกคน กินกาแฟโอวัลตินน้ำชาน้ำสมุนไพรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็มาเดินดูในสวนเลยค่ะทุกคน
สวยมาก
สวยมาก ว้าว ยังเช้าอยู่ค่ะตอนนี้ น่าจะ 7 โมงแล้วค่ะแต่แบบโอ้โหบรรยากาศที่สวนแม่ก้อย เย็นสบายมากเลย โอ้ โห มาเก็บบรรยากาศยามเช้าให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยไหมคะ นี่โอ้แสงส่องตรงนี้นะคะ นี่ สวยไหมทุกคน สวยจังเลยนั่นก็เป็น ทางเข้านะคะถมมาอีกนิดนึง ตรงนี้ถมขึ้นมาอีกนิดนึงสวยไหมคะ นี่พาเพื่อนๆมารับพลังยามเช้านะคะ ตื่นในเช้ามีพลังสดใสร่าเริงเข้าไว้ค่ะทุกคนเขาบอกว่ามุมที่นาแม่ก้อยนะ บ้านไร่แม่ก้อยพาทำนะคะแบบสวย380 องศาเลยค่ะทุกคนนี่ แสงเช้าเดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆอึ๊บ นะคะบึ๊บ ว้าวสวยไหมคะทุกคน <laughs> ไม่ต้องนอนหลับนอนไหลนะคะตื่นมาเลยค่ะทุกคนค่ะสดชื่นมากนั่นๆๆผู้สาวมาแล้วผู้สาว
เอาใหม่
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ นี่ร่าเริงมากค่ะทุกคน นี่
โอ้ป่ารู้สุดยอดมาก
ก็จะเป็นมุมอีกฝั่งหนึ่งค่ะเป็นฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านน้อยของเราค่ะทุกคนเห็นไหมเห็นบ้านน้อยแม่ก้อยไหม แล้วก็นอนเมื่อคืนไปแล้วค่ะทุกคน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะพาเด็กๆมานอนแบบได้เต็มที่เลยเพราะว่าเด็กๆเขาไม่ต้องรีบตื่นไปโรงเรียนแต่เช้าเนาะ ทุกคนนี่ ดูวิวดีไหมมีต้นตาลคู่ด้วยนะ มีศาลาน้อยนี่ต้นไม้บังอยู่ <laughs> สวยมากเลย ว้าวตะวันขึ้นแล้วค่ะทุกคน <laughs> อรุณสวัสดิ์นะจ้าพระอาทิตย์ยามเช้า ว้าวดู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 น้องกิ๋ว นี่ สดชื่นมากโอ้เพื่อนๆดูที่แสง ตะวันที่ส่องไปที่บ้านเราแล้วก็เต็นท์ค่ะทุกคน ว้าว จะบอกว่าบรรยากาศนี่เปลี่ยนไปทุกวันค่ะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าบางวันก็ฟ้าครึ้มบางวันก็ฟ้าใสนะคะแบบวิวนี่จะเปลี่ยนไปตามแต่ละวันนี้ไม่เหมือนกันเลยค่ะถือว่าเป็นแบบ โอ้โหสดชื่นมากๆได้บรรยากาศใหม่ๆตลอดค่ะเพื่อนๆนั่นนั่นนั่น <laughs> เสียง ว้าว ว้าวตื่นแต่เช้ามาเราก็มีกิจกรรมค่ะเราดัก ก็จะเป็นอะไรที่ดักกุ้งดักหอยนะคะเราใส่ลำเข้าไปค่ะ โอ้ โหได้อะไร <laughs> เพื่อนเราได้อะไรเนี่ยโอ้ หอยอ่ะโอ้หอยเชอรี่โอ้ไม่ค่อยไปดูในเน็ตนะโล100อ่ะ150เนี่ยทุกคน เย้เราได้อาหารเช้าแล้วค่ะทุกคนนี่ดู
เฮ้ย มีกุ้งกุ้ง
โอ้มีกุ้งด้วยโอ้
กุ้ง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 
โห พระอาทิตย์ค่ะมาเต็มเต็มเต็มสวนแล้วค่ะตอนนี้โอ้ แสงแดดอุ่นๆยามเช้าค่ะเต็มที่แล้วค่ะที่สวนแม่ก้อยค่ะทุกคนที่นี่บ้านไร่แม่ก้อยพาทำนะคะ บรรยากาศสดชื่นสดใสตั้งแต่ฟ้าตั้งแต่ตะวันยังไม่แทง <laughs> ตอนนี้เต็มที่แล้วค่ะ บรรยากาศสดชื่นยามเช้านะคะนี่แม่ก้อยคะเก็บบรรยากาศที่สวนตอนแม่ก้อยไปสวนให้หนูดูหน่อยค่ะ มารายงานสดๆให้เพื่อนๆชมเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า บรรยากาศบ้านสวนบ้านไร่บ้านนาบ้านเราค่ะทุกคน นี่
เทขายได้ยังคะ
โอ้โหนกนกนก ว้าว นี่ก็จะเป็นด้านหลังของ บ้านน้อยในสวนของเราค่ะทุกคนก็จะเห็น ต้นตาล คู่แสนสวยบรรยากาศนี่แบบ380องศาเลยที่นาแม่ก้อย
ขยายเข้าไป
โอ้ ปอเทืองของเราก็ออกดอกแล้วนะคะยังไม่ได้พาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆเลยเดี๋ยวขอซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆตรงนี้เลยละกัน <laughs> นี่ค่ะนี่ ว้าวมีเพื่อนเกษตรที่น่ารักของเราถามอยู่นะคะแม่ก้อยคะปลูกปอเทืองตอนนี้ได้เลยไหมคะปลูกได้เลยค่ะทุกคนค่ะเป็นดินร่วนผสมทรายก็จะดีมากๆค่ะ ตอนนี้ก็ ปลูกมานานขนาดไหนแล้ว อยู่ที่เดือนนิดๆค่ะน้องก็สูงเกือบจะเท่าหน้าขาเราแล้วค่ะทุกคนเนี่ยตรงนู้นกอตรงนู้นนะคะเดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ยกอตรงนู้นเห็นไหมคะเนี่ย นะ ก็สูงแล้วไหนนะเนี่ยกอที่นะคะสูงแล้วนะคะ โอ้ อรุณสวัสดิ์เช้าที่สดใสนะคะทุกคน มีเสียงนกร้อง ชุ่มชื่นหัวใจค่ะทุกคน นี่ ยามเช้า เมื่อกี้ก็ไปอะไรมาเมื่อกี้ก็ไปหาหอยหากุ้งกันมานะคะรดน้ำต้นไม้ดูแปลงผักต้นไหนโตแล้วเนาะเพื่อนๆนี่น้องกิ้ว <laughs> นี่ โอ้ข้าวเหนียวของเรา นี่สุกแล้วค่ะทุกคน นี่ดูพี่ไก่ก็ ตื่นมาทอดไข่ให้คุณพ่อคุณแม่แต่เช้าเลยค่ะเพื่อนๆ นี่แม่ก้อยขาอย่าลืมนะคะรีวิวนะคะในบ้านในห้องให้หนูดูหน่อยค่ะแม่ก้อยขาว่าสวยขนาดไหนนะคะ สวยจังเลยอ่ะเราต้อง พาเพื่อนๆชมก่อนน่าสวยไหมคะทุกคนนี่เช้าสายบ่ายเย็นสวยตลอดค่ะทุกคนค่ะ ตี 4ตี 5 6 โมงเช้า จรดเย็นจรดค่ำนะคะสวยตลอดค่ะทุกคนนี่สวยไหมคะ นี่ สวยมากเลย นี่ก็จะมีกล้วยหอมทองที่ลูกละ 14-15 บาทแล้วก็ เดี๋ยวคุณยายแม่ก้อยจะเอาอะไรมาฝากเป็นกล้วย เตี้ย กล้วยเตี้ยดกๆแบบดกแทบจะทิ่มพื้นเลยค่ะ นี่แม่ก้อยเห็นอะไรแวบๆเดี๋ยวอวดเพื่อนๆก่อนว้าวนี่ค่ะอ้อยค่ะอ้อยแม่ก้อยนะ แทง ตาข้างแล้วทุกคนนี่เห็นไหมตรงกลางก็อย่างนี้เนาะเราตัดมา เป็นท่อนที่ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปเนาะนี่ แทงตาข้างออกมาแล้วทุกคน ดีใจจังเลยแบบ ปลูกแค่ อาทิตย์เดียวค่ะทุกคนค่ะ นี่ งามมากเลย โอ้ดีใจอะ เมื่อวันสองวันที่แล้วแบบเล็กๆนิดเดียวเองค่ะทุกคนเนี่ยเมื่อวันสองวันที่แล้วเธอจะเท่านี้นี่ อันนี้มาแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โห ชูก้านใบเบ้อเร่อกันอย่างนี้เลยค่ะทุกคน จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ นี่ตรงนี้ อ้อยค่ะเพื่อนๆ โอ้ใหญ่เหมือนกัน ปลูกตอนแรกๆอย่าหนีน้ำนะคะ <laughs> ควรรดน้ำเช้าเย็นเลยค่ะเนื่องจากน้องยัง รากน้องยังไม่เดินออกมานะคะทุกคนค่ะโอ้นี่ก็อีกตอตาหนึ่งโอ้ใช้ได้ใช้ได้ โตแล้วอ่ะโอ้นี่ท่อนเดียวเนาะ ท่อนเดียวนี้ก็แตกเป็นสามอย่างนี้เลยค่ะทุกคน นี่ก็หอมแดงค่ะที่แม่ก้อยพาเพื่อนๆปลูกไปอ่ะโอ้ ตอนนี้โตแล้วเห็นไหม2-3 วันก็โตแล้วทุกคนเนี่ย โอ้โหโอ้โห โตเร็วมากเป็นกระเทียมค่ะกระเทียมก็จะกลีบใบอะค่ะ <laughs> เพื่อนใบก็จะเป็นแบน หอมแดงก็จะใบกลมๆอย่างนี้นะคะสวย นี่แม่ก้อยมาโรยขี้วัวไปแล้วนะคะ ปลูกก่อนได้เลยค่ะมาโรยขี้วัวที่หลังได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ พริกของแม่ก้อยโตแล้วนะคะทุกคนโอ้เขียวมากๆเหมือนตอนแรกๆที่น้องสตาร์ทที่เราปลูกไปเนาะเหมือนจะไม่โตเนาะเพื่อนๆตอนนี้โตแล้วอ่ะ ก็แม่ก้อยก็มาพรวนดินรอบๆนะแล้วก็มาใส่ขี้วัวค่ะ รอบๆอ่ะใส่ขี้วัวน้องก็ดีเลยอ่ะ นี่ เป็นถั่วพู พริก นี่พริกอีกต้นหนึ่งเหมือนกันค่ะ โอ้ตัวนี้ งามหลายงามหลาย โอ้ติดทั้งดอกแล้วก็ติดทั้งผลเลยค่ะทุกคน โอ้ งามมาก เพื่อนๆมาให้ปุ๋ยให้จุลินทรีย์ก็มาให้ตอนเช้าได้เลยค่ะเพื่อสังเคราะห์แสงได้ดี ก็นำอาหารไปปรุง บำรุงต้นไม้พืชผักได้เลยพริกของเพื่อนๆจะได้ดกๆนะตรงนี้แม่ก้อยก็มีมะละกอด้วยนะ นี่มีทั้งฮอลแลนด์แล้วก็ แขกดำค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ตรงนี้ก็เป็นบานมิรุโรยค่ะทุกคน ก็กะเพราแดงจ้าทุกคนค่ะ นี่ โอ้แข็งแรงมากพรวนดินเหมือนกันนะคะ ปลูกไปแล้วก็ควรจะพรวนดินเดือนละครั้งดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่พรวนดินก็จะเหนียวรากก็ ไม่สามารถหาอาหารได้นะคะ นี่มะม่วง มหาชนกค่ะทุกคน โอ้ดีจังเลย ต้นโตแล้ว2 อาทิตย์ที่แล้วยังแตกใบอ่อนเป็นสีม่วงๆอยู่เลยค่ะตอนนี้เป็นสีเขียวแล้วนี่ พร้อมนี่ ตาดอกเตรียมแทงออกมาแล้วทุกคนเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเห็นไหมคะ คราวนี้เป็นมะนาวที่เพาะจากเม็ดค่ะปลูกในกระถางแล้วก็มาปลูกลงดินอ่ะเพื่อนๆจะบอกว่าแบบน้องแบบโตดีดพุ่งทะยานมากๆเลยอ่ะเดี๋ยว คือแบบโอ้คือจะสูงเท่าศอกเราแล้วอ่ะโอ้โห เพื่อนดูมะนาวนี่นะ ก็ปลูกอยู่ในกระถางแบบ เหมือนไม่ไปหน้ามาหลังเลยพอมาลงดินมาเจอ ปุ๋ยคอกน่าจะมาเจออากาศที่น้องชอบอ่ะ โตแล้วก็ดีดเร็วมากๆเลยค่ะตัวนี้มะกรูดค่ะทุกคนมะกรูดมะเขือ แถวนี้เลยโหระพา ดอกเพียบเลยควรมาเด็ดดอกออกเป็นอย่างยิ่งค่ะงั้นก็มะละกอค่ะเป็น ฝรั่งกิมจูนะคะโอ้โหเพื่อนๆดู ตาดอกนี่ตะพื้ตะพืออย่างนี้เลย เนี่ยนี่ผลค่ะทุกคน ต้นเบลออยู่ตรงนี้ก็เป็น มะขามเทศเพชรนวลไทยนะคะตรงหน้าสวนของแม่ก้อยมะขามเทศฝักใหญ่หมดแล้วนะคะ เพื่อน สวยมากๆเลย มานอนสวนมานอนไร่นอนนากันนะคะ นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ทุกคนเห็นไหม ศาลาน้อยของเราบ้านน้อยในสวนของเราค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวนะคะ มะพร้าวเตี้ย น้ำหอมค่ะ นี่มะพร้าวค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่แม่ก้อยกับพ่อกุ้งนะคะปลูกทานตะวันไปค่ะทุกคน ด้านหน้านี่ก็มีทานตะวันต้นเล็กนะคะที่มาหยอดเมล็ดนะคะโตแล้วเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะที่เห็นนี่เป็นคอสมอสค่ะที่เป็นดอกชมพูบ้างเหลืองบ้างสวยๆที่อยู่ตาม ที่เขาเป็นจุดถ่ายรูปสวยๆตามร้านกาแฟคาเฟ่ต่างๆค่ะนี่คอสมอสค่ะ แล้วก็ยังมีอะไรโอ้นี่ก็คอสมอสเหมือนกันนะคะก็จะมีดาวเรืองค่ะ ดาวเรืองแบบโรยเยอะมาก น้องดาวเรือง เล็กอะค่ะน้องดาวเรืองยังไม่โตไวเท่าคอสมอส ตรงนี้เป็นดาวเรืองหนักไปทางดาวเรืองแล้วก็คอสมอสนะคะ นี่ก็จะเป็น จุดด้านหน้าค่ะ แล้วก็ถมเพิ่มอีกค่อยๆไล่ step ไปค่ะ ถมตามกำลังที่เรามีค่ะถมเพื่อจะไล่กับ step ตรงนู้นเห็นไหมเห็นไหมคุณไม่เห็นถนนไหมถนนนะถนนด้านหน้านะเพราะที่นาหลายท่านก็จะ ต่ำอะค่ะ <laughs> เราก็ค่อยๆถมไปนะทุกคนนะตามกำลังเพื่อนๆก็ ค่อยๆคิดว่าค่อยๆทำทีละจุดทีละจุดเนาะทำทีเดียวไม่ได้หรอกค่ะทำไร่นาสวนผสมนี่ค่อยๆทำปรับแต่งปรับพื้นที่ได้ตลอดแล้วตรงนี้พามาดูตรงไหนคะแม่ก้อยพาเพื่อนๆดูทีเดียวเลยนี่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งถมใหม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้100 รถค่ะเพื่อนๆจ๋า อ่ะก็จะดูเอ๊ะเว็บเว็บนี่ <laughs> สวัสดีนะคะทุกคนนี่สดชื่นตลอดมีพลังสดชื่นสดชื่นร่าเริงตลอดค่ะ น้ำเย็นมากนี่ศาลาบ้านน้อยของเรามายืนอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้เพื่อนๆเห็นไปตรงจุดนู้นนะคะ คือกว้างจริงๆอ่ะที่อ่ะ นี่ตรงนี้ นี่เลยค่ะทางเข้าค่ะทุกคน ทางเข้าถมใหม่ตรงนี้100 รถนะคะ ถมทางเข้าตรงนี้ เท่าไหร่ กว้าง4 เมตรนะคะเพื่อนๆนี่จาก โค้งนาด้านนี้นะคะ ใหญ่มากทุกคน ก็เป็นถนนทางเข้า นี่เพื่อนๆจ้ะ ถมที่ไว้ เผื่อยกเป็นบ้านหลังน้อยๆอีกสักหลังนะคะทุกคน นี่ สวยอ่ะให้เพื่อนๆดูเนาะ แม่ก้อยทำอะไร มีความคืบหน้ายังไงก็อัปเดต ในสวนให้เพื่อนๆดูตลอด นี่ด้านบนด้านบน ใหญ่มากใหญ่มาก ตรงนี้ก็ได้พื้นที่อีก บ้านอีกหลังน้อยๆได้เลยค่ะทุกคน ตรงนี้ฝั่งนี้ไม่ค่อยพาเพื่อนๆมาดูก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ยัง ไม่มีบ้านมาลงนะคะตรงนี้หลักๆจะเป็นปลูกข้าวค่ะทุกคน ปลูกข้าวหอมมะลิไม่ค่อยปลูกทุกปีนะ สวยมากเราต้อง พาเพื่อนๆบุก <laughs> ข้างบน เดี๋ยวแม่ก้อยปีนขึ้นข้างบนโอเค หาอัปเดตแบบ adventure เลย สวยไหมคะทุกคนนี่เห็นไหมสูงไหมสูงไหม นี่โห มาดูจุดนี้เหมือนแบบบ้านแม่ก้อยไกลมากอะแทบจะไม่เห็นเลยเนาะ โอ้ จุดโค้งนะคะตรงบ้านไร่แม่ก้อยพาทำแม่ก้อยจะบอกว่า เพื่อนๆขี่รถเข้ามาสามารถเห็นบ้านแม่ก้อยถึงแบบ360 380องศาเลยจะเห็นกันหมดเลยเพราะว่าถนนนี่โค้งสวยเห็นบ้านสวยมากๆนี่ตรงนี้ นี่ของเราทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ สวยมากว้าวสวยไหมคะทุกคน นี่ จะทำแบบไหนจะปลูกบ้านแบบไหนหลัง เล็กน่ารักสไตล์ไหนนะคะคอย ติดตามรับชมนะคะทุกคน โอ้ <laughs> โอเคค่ะทุกคน สวยไหมสวยไหม บ้านไร่แม่ก้อยพาทำนะคะอยู่ที่ไหนคะแม่ก้อยค่ะ แม่ก้อยอยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะทุกคน มีโอกาสก็แวะมาหาได้นี่ บ้านน้อยในสวนค่ะหลังนี้ มีคนมาจอดดูแล้วก็เข้ามาถามเยอะมากๆตัวจริงเสียงจริงเลยหลังนี้เพราะว่าราคา จับต้องได้เหมาะสม คือสำหรับเพื่อนๆที่มีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งนะคืออยากมีบ้านในสวนอะ ซื้อหลังนี้ไปประเดิมก่อนได้เลย เป็นหลังเล็กๆนะคะเพื่อนๆสามารถต่อเป็นห้องครัว ห้องรับแขกหรือจะมีอีกหลังมาอยู่ด้านข้างก็ได้หมดเลยค่ะทุกคน นี่เห็นไหม สวยมากทุกคน รักบ้านเราตันคู่นะคะ โอ้สดชื่นมากๆว้าว แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ้านน้อยในสวนค่ะทุกคนบายบาย ไปก่อนนะคะทุกคนขอให้เพื่อนๆได้บ้านน้อยในสวนไวๆเร็ววันเร็วคืนกันทุกคนเลยนะ ไปก่อนนะคะทุกคน นี่ดี